สารจากพระพิฆเนศถึงคุณที่มาเจอคลิปนี้นะคะ เรามาดูว่า สาวกนะคะ สำหรับ ลูกหลานพระพิฆเนศนะคะ ที่มาเจอคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญ ท่านอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ โดยตรงสาธุครูบาอาจารย์เปิดทาง มาเริ่มกันเลยค่ะ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ <laughs> อันนี้หน้าปก อุ้ยตายแล้วหนึ่งถ้วยค่ะ สาธุ หนึ่งถ้วยเป็นไพ่ที่ดีมาก ความสุขนะคะ หล่อเลี้ยงการสนับสนุน คุณได้รับการสนับสนุนจากท่านนะคะ เออ เหมือนการหล่อเลี้ยงคือเป็นเหมือนแบบ ลูกหลักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แหละนะคะ ความสุขความพึงพอใจกำลังจะเกิด จะมีโอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะ ได้รับการสนับสนุน ดีมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือจะมีความสุขทางด้านจิตใจด้วย แล้วก็มีคนดีเข้ามามอบรักนะคะ เป็นสัญญาณดีนะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นความอดทนนะคะ สิ่งใดที่คุณกำลังเผชิญอยู่ ท่านบอกว่าจงอดทนนะคะ แล้วก็กล้าที่จะเผชิญหน้าอย่างมีสตินะ อะไรที่เกิดขึ้นมันดีเสมอ อ่า หลายคนหลายท่านนะคะ เหมือนคุณเพิ่งผ่านการ หันหลังให้กับบางอย่างมานะ การความผิดหวังความเสียใจ ความเหงา ความเซ็ง ความเบื่อ การถูกทอดทิ้ง หรือว่าคุณได้หันลา หรือว่า ลาจากใครสักคนมานะคะ หรือเรื่องราวบาง คุณหันหลังให้ใครสักคนมาก็ได้ อืม นี่เป็นแบบ energy ที่พุ่งขึ้นมามากๆเลยนะคะ อ่า สารถึงคุณนะคะ ก็มี โอเคแหละ ช่วงเวลานี้ต้องใช้จินตนาการเยอะๆนะคะ เป็นไพ่ช่วยขึ้นมา คุณอาจจะมีทางเลือกหรืออะไรที่คิดเยอะอยู่ในหัวหลากหลาย เออ มันมีความหลากหลายขึ้นมา โครงการโปรเจกต์หรือสิ่งที่ต้องทำต้องคิดมันเยอะมากนะคะ ดังนั้นช่วงเวลานี้อาจจะต้องเลือกต้องตรึกตรองดูดีๆนะคะ ต้องเลือกต้องตรึกตรองดูดีๆ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น อ่ะ เลขหนึ่งมาอีกแล้วนะคะทำไมโชคดีจังเลยนะคะ ความคิดสร้างสรรค์แรงบันดาลใจแรงปรารถนานะคะ คุณกำลังจะได้โอกาสในเรื่องของการงาน หรือว่ามันจะมี passion มีแรงบันดาลใจนะคะ ในเรื่องของการทำผลงานของคุณนะให้มันประสบความสำเร็จนะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ มาดูว่า timing นี้กี่ กี่วันนะคะ ขออีกห้าใบสุดท้าย กับไฮไลท์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ขอไฮไลท์ที่จะเกิดขึ้น เป็นช่วง timing แล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่เป็นพรนะคะ ที่คุณได้รับจากพระพิฆเนศด้วย อ่ะ พันธนาการนะคะ การถูกควบคุมตกเป็นเหยื่อ อันนี้น่าจะเป็นการตกเป็นเหยื่อของคำว่าความกลัว นะคะ หรือว่าติดอยู่ในคำว่ามันเป็นอยู่ในพื้นที่ที่จำกัด นะคะ มันอึดอัด คุณกำลังหาทางออกกับบางเรื่องอย่างเงี้ย ก็คืออย่าตกเป็นเหยื่อของความกลัวนั่นเอง โดยเฉพาะการจัดการกับความคิดแน่นอนนะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงสร้างบุญสร้างกุศลด้วย แต่ผลบุญที่คุณเคยทำมานะคะ คุณกำลังจะได้รับความช่วยเหลือเห็นไหม จากคนที่มีจิตใจที่แบบ ใจบุญ หรือแม้ไพ่ใบนี้บอกขึ้นมาว่า ถ้าคุณช่วยเหลือใครได้ก็ให้ช่วยซะในช่วงนี้นะคะ ถือว่าเป็นคำแนะนำ The Empress นะคะ ว้าว The Empress ขึ้นมาไพ่ของความสุข ความเมตตา ความอุดมสมบูรณ์นะคะ เกิดขึ้นกับคุณ ไพ่คุณแม่ขึ้นมาเลย ช่วงเวลานี้ถ้าคุณจะ เป็นช่วงที่มีจิตเมตตาสูงนะคะ เออ ในเรื่องของการทำบุญสุนทานอะไรอย่างเงี้ย แต่สิ่ง สิ่งสิ่งหนึ่งนะคะ มันพลังงานดาวศุกร์ความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นกับคุณ พลังงานของดาวศุกร์ก็จะเป็นประมาณหนึ่งเดือนนะคะ เป็น timing ของคุณสำหรับผู้ที่เจอคลิปนี้นะ อืม บางคนบางท่านนะคะ คุณมีโอกาสหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เดินทาง เนาะ อาจจะ เดินทางไปไหนสักที่หนึ่งนะคะ หรือว่าเป็นช่วงที่คุณจะออกมาจากคำว่า อุปสรรคแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่างจะคลี่คลาย นะคะ แล้วเป็นช่วงเวลาที่จิตใจของคุณจะสบายขึ้น บางคนที่แบบมีความรู้สึกที่ไม่ดีมา คุณจะเยียวยาจิตใจได้ คุณจะ move on จากเรื่องเดิมๆได้ บางคนมีโอกาสได้เดินทางไปสถานที่ที่ ที่ใกล้น้ำนะคะ อืม สองเหรียญขึ้นมา ช่วงเวลานี้นะคะ อาจจะต้องปรับตัว บางคนบางท่านอาจจะได้มีการแบบปรับตัวในเรื่องของ ความสมดุลนะคะ แล้วก็ไพ่สองเหรียญเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะ ใช้ความพลิกแพลงความยืดหยุ่นนั่นแหละ กับสถานการณ์ที่คุณเจอนะคะ อืม แล้วก็ในเรื่องของการแบบ หมุนเวียนนะคะ บางคนบางท่านอ่ะ ถ้าคุณหมุนเงินจะมีผู้หญิงช่วยเหลือคุณนะคะ ผู้หญิงจะ support คุณ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องเงิน ผู้หญิงหรือผู้ใหญ่ใจดีจะเข้ามาช่วยเหลือ โอเคค่ะ พรที่คุณได้รับนะคะ ก็คือมีโอกาสที่เข้ามา แล้วก็ความช่วยเหลือจะเข้ามา โอกาสเรื่องงานกับความสัมพันธ์เนี่ย โดดเด่นแล้วก็ชัดเจนมากๆนะคะ ดังนั้นถ้าคุณ กำลังที่จะต้องเลือกอะไรนะคะ คือต้องใช้ความต้องการภายในของคุณดีๆนะคะ เลือกแล้วก็ตัดสินใจแล้วก็ลำดับความสำคัญดีๆ อีกหนึ่งสิ่งก็คือว่าจิตใจถ้า ถ้ารู้สึกว่าจิตใจมันแบบมันเป็นช่วงที่มันว้าเหวมันผิดหวัง มันอะไรต่างๆนานา มันกำลังจะถูกเยียวยาค่ะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ที่เจอคลิปนี้กรุณาพิมพ์คำว่าขอบคุณโอกาส ความสำเร็จ ความรักการงาน ความช่วยเหลือ ที่เข้ามา ฉันสำนึกรู้คุณและเปิดทางรับกับโอกาส ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เลิฟๆค่ะ